สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ครับ มีรถอยู่ระหว่างปรับสภาพมาให้รับชมกันอีกหนึ่งคันครับ ให้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับ คันนี้ได้เป็น Toyota Yaris ครับ หนึ่งจุดสอง จี สีเทาดำ ปี สองพันสิบสี่ ครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นครับ ต้องบอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่คิดครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตร ถือว่าไม่เยอะครับ เจ้าของใช้น้อยมากครับ ถือว่าใช้ประมาณปีละ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับ สวยเดิมทั้งคันอีกเช่นเคยครับ เราไปรับชมรายละเอียดในตัวรถกันเลยดีกว่าครับ ตัว G ครับ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ โคมสวยๆ ใสๆ แบบนี้เลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันครับ กระจังหน้าเป็นสีเทาครับ ตัดกับตาโตโยต้าโครเมียมแบบชัดเจนเลย ทะเบียนได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะครับ สามกไก่ดอเด็ก สองสองเก้า กรุงเทพมหานครครับ สวยเดิมแน่นอนครับคันนี้ ไฟตัดหมอกหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้เลย ผมแถมให้ครับตรงนี้ แก้มหน้าแนบชิดกับกันชนหน้าครับ ร่องไฟสวยๆเลย มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างครับ คันนี้ได้เป็นแม็กเดิมแท้โรงงานเลยครับ แม็กอัลลอยสี่รูร้อยครับ สีบรอนซ์เงิน ริ้วรอยแทบจะไม่มีแล้วครับ ตำหนิน้อยมาก เจ้าของใช้ถนอมมากครับ รัดด้วยยางมิชลิน หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ครับตัวนี้ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ดอกยางเหลือๆครับ วิ่งใช้ยาวๆเลย เราให้ดูในส่วนของซุ้มล้อกันบ้างครับ ซุ้มล้อเดิม โช้คเดิมครับ มาร์กสีแต้มสียังอยู่ครับ สวยๆแบบนี้ เหลี่ยมสันตัวรถนะครับ ให้ชม คมชัดครับ สวยๆ กระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในตัว ปรับพับไฟฟ้าได้ครับตัวนี้ กันสาดเรามีแถมให้ทั้งสี่บานเลย ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วครับ มือจับได้เป็นโครเมียมทั้งหมดเลยครับ เราพามาดูบอดี้กันบ้างครับ เสา เอ น็อตไม่ขยับครับ สวยๆเดิมๆ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขัน ให้ดูกันทุกจุดครับ เสาบีน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขันครับ แผ่นเพจตัวเลขคมๆครับ ไม่มีรอยถลอก ต้องบอกเลยครับ คันนี้ผ่อนไม่แพงครับ ผ่อนอยู่ ตกเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ หากท่านใดสนใจต้องรีบหน่อยนะครับ รถสวยครับคันนี้ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ โฉบเฉี่ยวสวยๆแบบนี้เลย โคมเดิมของ โตโยต้า แท้แน่นอนครับ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยครับ ที่ปัดน้ำฝนมีให้ครับ โลโก้ยาริสตัว G โตโยต้าชัดเจนครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดมาพร้อมกับไฟทับทิมสองดวงครับ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันบ้างครับ ให้เริ่มกันที่โครงสร้างกันก่อนครับ เพชรยนต์การันตีรถดีรถเดิมครับ โครงสร้างบอดี้เดิมแน่นอนไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำครับ นี่ครับ น็อตไม่เคยขยับครับ ซีลนี้ต้องบอกว่า นิ่มๆครับ เล็บจิกได้เลย จิกแล้วเด้งครับ ซีลเดิมแท้แน่นอน รอยเม็ดอาร์คสวยๆ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับ สะอาด ให้ดูข้างล่างกันบ้างครับ ส่วนบอดี้ข้างล่าง อุปกรณ์เครื่องมือ แม่แรงยางอะไหล่ มีให้ครับ นี่ครับ อันนี้คือซีลหลังครับเดิมๆ ซีลทางมะพร้าวสวยๆ รอยเม็ดอาร์คสวยๆครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่หกสี่สองสามเก้าห้าห้า ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ครับ หรืออยากมาชมด้วยตนเองนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับ มาได้ทุกวันเลย กุญแจครับ เป็น smart keyless ครับ เปิดจากตรงนี้ได้เลย มาดูในส่วนของภายในกันบ้างครับ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำครับ สีดำทั้งหมดเลย มาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนเลยครับ แผงประตูเป็นสีดำครับ ตัดกับสีบรอนซ์เงินครับที่วางแขน กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยออโต้บานคนขับครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียมครับ สวยๆแบบนี้ สวยๆเดิมๆครับ ให้ดูบอดี้โครงสร้างกันก่อนครับ ก่อนที่จะตัดสินใจ เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทเครื่องกันดูดีกว่าครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่กัน เลขไมล์หนึ่งแสนกิโลเมตรครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้ได้หมดครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้ครับตรงนี้ ระบบแอร์เป็นระบบออโต้เรียบร้อยแล้วครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับ พวงมาลัยสามก้านครับ มีตาโตโยต้าให้ มีแอร์แบ็กให้ครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันครับ สามารถปรับเสียงได้จากฝั่งซ้ายเลย เพิ่มเสียงลดเสียงได้ครับ แอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้าครับตัวนี้ มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้พร้อมครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ ภายในครับนี่ครับ ต้องบอกว่าสะอาดมากครับ ข้างในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นห้องผู้โดยสารด้านหลังครับ เบาะไม่เคยขาดไม่ยับไม่ย่นครับ สวยๆครับ เบาะตัวนี้ที่ถอดไปเป็นเบาะของคนขับนะครับ เอาไปเสริมฟองน้ำนิดหน่อยครับ พอดีฟองน้ำฟองน้ำมันยุบไปครับ ข้อดีของการถอดเบาะออกไปนะครับ เราจะมาเช็คกันครับว่ารถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุหรือว่าจมน้ำมาก่อนหรือเปล่าครับ เรามาชมจากรูน็อตตรงนี้ครับ ถ้าเคยจมน้ำมาก่อนรับรองได้เลยครับ ขึ้นสนิมครับตรงนี้ จะไม่มีให้เห็นอย่างนี้แน่นอน นี่ครับ ดูน็อตจะขึ้นสนิมครับ ถ้ารถจมน้ำโอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ได้เป็นเครื่องสี่สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ สามารถเติมได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในกันเลย ต้องบอกว่าไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดครับ รอยมาร์กสีหัวน็อตยังอยู่ครับ เครื่องเดิมแท้แน่นอนไม่เคยเปลี่ยนครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน ทางเพชรยนต์เราการันตีให้อยู่แล้วครับในเรื่องนี้ คานหน้าครับ สวยๆเลย รูกลมๆ เบ้าโช้คสวยๆ เม็ดอาร์คเดิมๆ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยขยับครับ สติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ครบครับ สวยเดิมใสครับ น่าใช้มากครับคันนี้ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ต้องรีบจับจองเลยครับ ประหยัดน้ำมันครับ เครื่องพันสอง เม็ดอาร์คเบ้าโช้คเดิมๆครับ ซับในคานหน้าเดิมๆครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงกันสักครู่หนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า ครับ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรืออยากมาชมด้วยตัวเองนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับ มาชมกันได้ครับ มาชมมาเทสมาลองขับได้ครับ คันนี้ครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี ครับ สีเทาดำ ปี สองพันสิบสี่ ครับ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ผ่อนงวดละประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ